แอดมินท๊อปรีวิวครับ สวัสดีท่านที่รับชมทุกท่านนะฮะ เดี๋ยววันนี้สำหรับใครที่อยากได้รถสวยๆครับ เรียกว่าโปรโมชั่นพิเศษฮะลดราคา สองหมื่น นะฮะ จาก ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน วันนี้ไม่ขายนะฮะ วันนี้ขาย ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท City Turbo เชิญชมเลยครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ เป็น City ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ เรียกว่าเป็นตัว All New ออกแบบมาใหม่ตั้งแต่ไฟหน้าตรงนี้ครับ อยากให้ดูที่ไฟหน้านะฮะ ดูโฉบเฉี่ยวมาก ไม่มีหม่นหมองครับ เรียกว่าสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของโปรโมชั่นพิเศษ สุดๆเลยนะ ตรงนี้ติดฟิล์มมาจากโรงงาน หกสิบ สี่สิบ ไม่ผิดกฎหมายนะฮะ เรียกว่าไม่ผิดกฎหมาย แล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะมาแบบ แอล อี ดี ให้เรียบร้อยนะฮะ เป็นไฟสีส้ม สวยงามลงตัวนะฮะ อยากให้ดูตัวถังด้านข้างก็ออกแบบมาได้ทันสมัยมากๆเลยนะฮะ เรียกว่าโมเดิร์นนะฮะ สไตล์โมเดิร์น มือเปิดประตู Smart Entry นะฮะ เปิดปิดสะดวกสบายแน่นอนนะฮะ ใช้แค่กุญแจฝังชิปเท่านั้น อ่ะ ใครที่อยากได้จัดไปฮะ The City Turbo ครับผม หลังต่อนะฮะ ไฟด้านหลังเป็นแบบ แอล อี ดี ให้เรียบร้อยทั้งคันเลยนะฮะ สัญลักษณ์ City ตรงนี้นะฮะ ดูโฉบเฉี่ยวสวยงามลงตัว มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะฮะ เรียกว่าเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังเวลาจะถอยจอดอะไรต่างๆนะฮะ ส่วนด้านบนก็ตรงนี้ก็จะเป็นครีบฉลามนะฮะ แบบครีบฉลามนะฮะ อ่ะ เรียกว่าคันนี้ไม่ธรรมดานะฮะ ลดลงไป สองหมื่น ลด สองหมื่น ย้ำว่าลด สองหมื่น The City Turbo จาก ห้าเจ็ดเก้า เหลือ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ จัดให้เลยหนึ่งคันครับ อย่าลืมรถสวยรถดี คุ้มค่า คุ้มราคามาที่บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะฮะ The City Turbo ในใจคุณครับวันนี้สวัสดีครับ